สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ D Channel เหมือนเดิมนะ หลังจากที่คลิปที่แล้วเนี่ย เราได้ทำการแยกตัวประกอบไป และผมก็ลองไปเช็คคลิปที่แล้วอีกครั้งหนึ่ง ก็มันมีคำตอบหนึ่งไอ้ข้อสุดท้ายที่เป็นผมทำการบ้านให้คุณนะนะ มันมีคำตอบหนึ่งที่ถูกต้องและคำตอบหนึ่งที่ผิด ซึ่งผมก็ขออภัยด้วยในความผิดพลาดอันนี้นะครับ คนเราผิดพลาดกันได้นะ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการแยกตัวประกอบ ในสมการที่มันเป็น format แบบนี้ x กำลังสองบวก bx บวก c กับ ax กำลังสองบวก bx บวก c เรามาเริ่มที่แบบแรกกันดีกว่านะครับ ทำยังไง เรามาดูกันก่อน แป๊บนึงนะ นี่คือสมการ x กำลังสองบวก เจ็ด x บวก สิบสอง ใช่ไหม โอเค เราดึง สิบสอง กับ เจ็ด มา เราต้องการจะรู้ว่าอะไรคูณกันแล้วได้ สิบสอง บวกกันแล้วได้ เจ็ด ลองมาคิดกันดูดีกว่านะ สอง หกไหม ไม่ใช่ หก สองไหม ก็ไม่ใช่ สี่ สี่ไหม ไม่ ฮ่า สี่กับสามไงล่ะ เราได้ สี่ กับ สาม ใช่ไหม เพราะ สี่ คูณ สาม ได้ สิบสอง และ สี่ บวก สาม ได้ เจ็ด เราก็เลยแยกตัวประกอบ เวลาแยกตัวประกอบนะ เราจะแยกเป็นสองวงเล็บ เราต้องเขียน x ก่อน แล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายตรงนี้ ไม่ใช่สิ ขอโทษ ชี้ผิด ตามด้วยเครื่องหมายนะ ถ้ามันเป็นจำนวนเต็มบวก อ่ะ เดี๋ยวเขียนให้ดูด้วยกัน มันเป็นเครื่องหมายล่องหน แต่เราไม่เขียนกันไง แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นจำนวนเต็มลบ มันก็จะเขียนอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็เขียนลบไปก็แค่นั้นเอง แต่อันนี้มันเป็นบวก เพราะฉะนั้นเราก็เขียนบวกสี่กับ x บวกสาม และถ้าเรานั้นอยากจะได้คำตอบของสมการอันนี้ ก็คือการแก้สมการใช่ไหม โดยการ factoring เราก็แค่ย้ายทำเป็นสองสมการมา ย้ายข้าง เราจะได้ x เท่ากับลบสี่ อันนี้ให้เป็นคำตอบที่หนึ่ง แล้วก็ทำแบบเดิม ซึ่งผมจะไม่แสดงวิธีทำนะ เราก็จะได้ x สอง เท่ากับลบสาม ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาให้ เดี๋ยวผมจะมาสอนอย่างละเอียดในคลิปหน้าด้วยกันนะ อันนี้เราเอาแค่นี้ก่อน เราเอา basic basic ก่อน เพราะว่าการแยกตัวประกอบเนี่ย คือมันจะมีสูตรหนึ่งนะ ในการแก้สมการกำลังสอง สำหรับน้องๆหนูๆที่อยู่ป หก หรือม หนึ่ง แต่ว่ายังไม่ได้เรียนพวกกำลังสอง ยังเรียนพวกสมการพื้นฐานอยู่ มันจะมีสูตรหนึ่งที่เรียกว่า ลบ b บวกลบ square root b กำลังสอง ลบ สี่ เอ ซี ส่วนด้วย สอง เอ นี่นะ สมการนี้ ไอ้สูตรนี้ หรือว่า quadratic formula น้องต้องจำให้ได้ ถ้าจำไม่ได้ แล้วมัน factoring เลขเยอะๆ และน้องทำไม่ได้ แล้วน้องก็ต้องใช้สูตรนี้ในการช่วยชีวิต ไม่งั้นน้องก็ตายค่ะ ห้องสอบอะไร โอเค อันนี้คือ answer ของเรานะ เรามาดูอันถัดไปดีกว่า x กำลังสองบวก ห้า x บวกหก เราต้องการอยากรู้ว่าอะไรคูณกันแล้วได้หก บวกกันแล้วได้ห้า คำตอบง่ายๆเลยครับ ก็คือ หกกับลบหนึ่งใช่ไหม เฮ้ย ไม่ใช่สิ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง สองกับสาม ใช่ใช่ สองกับสามนะ แล้วก็แยกมาเลย x บวกสอง x บวกสาม อ้าว แล้วถามว่าสิ่งที่เราคิดถูกต้องไหม เรามีวิธีพิสูจน์ เราก็แค่กระจายเข้าไป อ่า ไม่รู้ว่ากระจายยังไง แต่ผมคิดให้ด้วยกัน x กำลังสอง สองสามหก โอเค ใกล้ใกล้ ไกลไกล เราได้เป็น x กำลังสอง บวก ห้า x บวกหก ซึ่งตรงไหม อย่า มันตรง เนาะ ขอเปลี่ยนยางลบไปอย่างนี้ด้วยกัน ข้อถัดไปนะ x กำลังสองลบสาม x ลบสิบ อันนี้ทำยังไง ติดลบไม่ต้องห่วง เราก็แค่หาอะไรที่มันคูณกันแล้วได้ลบสิบ บวกกันแล้วได้ลบสาม บวกสองกับลบห้าไง สองกับลบห้านะ ทำอย่างนี้ ทำไม สองคูณลบห้าและลบสิบ และ สองบวกลบห้า เราจะได้ลบสาม ถูกไหม นั่นแหละ อันนี้ก็คือคำตอบเหมือนกัน ซึ่งเวลาเราเจอโจทย์ข้ออื่น เราก็จะต้องทำแบบเดียวกันนะ มันจะเป็นอารมณ์ประมาณว่า x บวก y เท่ากับ m แล้วก็ x y เท่ากับ n มันจะเป็นคำตอบประมาณนี้ m กับ n ก็คือรากของมัน เอ้ย มันก็คือคำตอบของการแยกตัวประกอบของมันนะนะ แบบที่สอง มันจะเป็น ax กำลังสองบวก bx บวก c ก็คือ a เนี่ย มันไม่เท่ากับศูนย์แล้วคราวนี้ อ้าว ทำ ทำไงเนี่ย ค่อยๆดูนะ ผมมีสมการ สอง x กำลังสอง นะครับ บวก เจ็ด x บวก หก ใช่ไหม อ่า ถ้าเราต้องการแยกตัวประกอบ เรามีอยู่สองวิธี วิธีแรกก็คือ เราจะต้องหา ไอ้เนี่ย กับไอ้เนี่ย ที่มันคูณกันแล้ว ทำให้ตัวเนี้ยเป็นจริง แล้วก็ทำให้ตัวนี้เป็นจริงด้วย ซึ่งไม่มีประโยชน์ครับ อย่าทำอย่างนั้นเลย เสียเวลา ผมเคยลองทำแล้ว มันจะมีวิธีหนึ่งก็คือมันเรียกว่า เอ ซี method เอ ซี ไม่ใช่ air นะ มันคือเอา A คูณ C อ้อ ผมลืม introduce ไป อันเนี้ยคือ A B และ C นะ เราจะไปแบบไวๆเลย เราก็แค่เอา สอง มาคูณกับ หก ก็ได้ สิบสอง แล้วก็ เจ็ด อะไรคูณกันแล้วได้ สิบสอง บวกกันแล้วได้ เจ็ด คิดสิ แป๊บหนึ่งนะ สี่กับสามไง เหมือนเดิมใช่ไหม สี่กับสาม อย่าเพิ่งตอบนะ เราเอามาหารสอง หารสอง สี่หารสองลงตัว x ก็เลยบวกสอง แต่อันเนี้ยมันหารไม่ลงตัว คือไอ้สองเนี่ยมันติด x เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็น สอง x บวกสามไปเลย อันนี้คือคำตอบของมันนะ ซึ่งถามว่าถูกไหม ผมลองกด Photomath ดูเลย ซึ่งถูกครับ นี่เป็นคำตอบของมัน โอ้ย เชิด ขอโทษ นี่คือคำตอบของมันนะ โอเค เอางี้ด้วยกันเพื่อความเข้าใจง่าย ผมจะแทน A เป็นสีเขียว B เป็นสีเหลือง แล้วก็ C เป็นสีแดงนะ เรามาลองดูอีกข้อหนึ่งดีกว่า ก็จะเป็นอะไรดี สอง ใช่ไหม x กำลังสอง บวก ห้า x บวก สาม ทำยังไง อ๋อ คือมันจะมีอีกวิธีหนึ่งนะ อ่ะ เดี๋ยวผมสาธิตกับข้อนี้ด้วยกัน มันคือวิธีลองผิดลองถูก อย่างที่ผมได้กล่าวไปก็คือ เราเนี่ยจะต้องมาหาว่าอะไรคูณกันแล้ว มันได้ไอ้สองตัวนี้ และบวกกันแล้ว มันต้องได้ตัวกลาง ซึ่งผมบอกเลยนะ มันไม่มีประโยชน์ อันนี้พูดจริง มันไม่มีประโยชน์นะ ถ้าน้องจะเอาวิธีนี้ไปทำในห้องสอบนะ คือมันไม่มีประโยชน์ แต่ถ้าน้องจะเอามาทำเล่นๆน่ะ อันนั้นทำได้ ทำไปเลย ถือเป็นการฝึกสมองอย่างหนึ่ง แต่ถ้าทำจริงๆอ่ะ เราไม่ทำอย่างนั้น เราใช้สูตร เอ ซี Method เนาะ ข้อนี้ สองคูณสามได้หก กับห้า อะไรคูณกันแล้วได้หก บวกกันได้ห้า คิดก่อน สองกับสามไง อ่า สองกับสามใช่ไหม แล้วก็เอาสองมาหาร สองมาหาร ลงตัว x บวกหนึ่งเนาะ อันนี้ไม่ลงตัวก็เหลือ สอง x บวกสามไป ก็จะเป็นประมาณนี้ เนาะ แล้วก็มี อ่ะ เดี๋ยวผมจะสอนแก้สมการกำลังสองไปด้วยเลย ผมไม่รอคลิปหน้าแล้ว เราจะมีไอเนี่ย คือเราเนี่ยสามารถที่จะแก้สมการได้ แค่เราเติมให้มันเท่ากับศูนย์ เราต้องการคำตอบของสมการนี้ เราได้ x คำตอบแรกก็จะเป็นย้ายข้างไปนะ เราต้องทำอย่างนี้ก่อน x บวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ แล้วก็ย้ายข้างไปเป็น x เท่ากับลบหนึ่งเนาะ ก็จะเป็นลบหนึ่ง อีกกับอีกอันหนึ่ง ก็คือ สอง x บวกสามเท่ากับศูนย์ ย้ายไป สอง x เท่ากับลบสาม แล้วก็ย้าย x ไปหารเป็นลบสามส่วนสอง หรือถ้าเราต้องการคำตอบของมันก็คือ x เท่ากับ ลบหนึ่งจุดห้า คือคำตอบนะ ซึ่ง x สอง สามารถตอบได้ทั้งอันทั้งสองอัน แต่ผมจะตอบเป็นเศษส่วนด้วยกัน ก็นี่แหละวิธีการแก้ แล้วมันก็จะมีอีกสูตรหนึ่ง มันคือสูตรที่ผมได้กล่าวไปข้างต้น มันคือสูตร x เท่ากับ ลบ b บวกลบ square root b กำลังสอง ลบ สี่ เอ ซี ส่วนทั้งหมดด้วย สอง เอ เราก็ต้องเอา มาแทนค่านะ เราก็จะได้ คือ คือถ้าใครจะแก้เนี้ย ต้องมี ความรู้เรื่องรากเบื้องต้นถึงจะแก้ได้เนาะ ลบ b ก็จะเป็นลบห้า เราแทนไปเลย บวกลบ square root ห้ากำลังสอง ลบสี่คูณสองคูณสาม เท่ากับสองคูณสอง แล้วก็จะได้เป็น ลบห้า บวกลบ square root ห้ากำลังสองเป็นยี่สิบห้า อ่ะ ยี่สิบห้า ลบสี่สองลบแปด ลบแปดสาม ลบยี่สิบสี่ ส่วนสี่ เราก็จะได้เป็น ลบห้าบวกลบ square root หนึ่งส่วนสี่ และวิธีแก้ง่ายๆฮะ แล้วก็แยกมาเป็นสองตัว ลบห้า อันนี้จะเป็นบวก อ่ะ แก้ง่ายๆ square root ลบหนึ่งไม่มีอะไร มันก็คือหนึ่ง ลบห้าบวกหนึ่งส่วนสี่ ลบห้าบวกหนึ่งเป็นลบสี่ ลบสี่ส่วนสี่ ได้หนึ่งใช่ไหมแป๊บนึงนะ อะไรวะ แม่งกดเครื่องคิดเลขอีก อ๋อ ไม่ใช่ โทษที มันคือลบหนึ่ง อะไรวะ ลบหนึ่งย้ายไปก็เป็นหนึ่งเนาะ ซึ่งใช่ไหม ไอ้คำตอบนี้ถูกแล้ว ขอโทษ ผมขอโทษ คำตอบแรกถูกแล้ว มันคือลบหนึ่ง แล้วก็อันที่สองอะ ก็คือเราต้อง เราลบห้า ลบหนึ่งส่วนสี่ ลบห้าลบหนึ่งเป็นลบหก ลบหกส่วนสี่ไม่ลงตัว ทิ้งไว้อย่างนั้น และนี่ก็คือคำตอบ อ่ะ ตัดทอนหน่อย ลบสามส่วนสอง ซึ่งใช่หรือไม่ ใช่ เพราะฉะนั้น ทั้งการแยกตัวประกอบและการใช้สูตรกำลังสอง อันนี้ก็สามารถใช้ในการแก้สมการกำลังสองได้เหมือนกันเลยครับ แค่ว่าคุณต้องไปทำไอ้เจ้าตัวเนี้ยให้คล่องและเป็น แล้วมันจะเป็นสูตรที่มีประโยชน์มากเมื่อคุณนั้นเข้าไปในห้องสอบ และต้องทำสมการกำลังสอง แต่ในทางที่ดีนะครับ ผมแนะนำว่าถ้ามันไม่ยากเกินไป ให้ใช้วิธีแรกก็คือแยกตัวประกอบ แต่ถ้ามันยากก็ให้ใช้วิธีที่สองก็คือใช้สูตร เพราะว่าแยกตัวประกอบมันจะไวกว่าใช้สูตรเนาะ อย่างที่เราได้เห็นกันไปแล้ว ก็สำหรับ